สวัสดีครับผม แฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน วันนี้ครับวันที่ สิบหก เดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันนี้ฮั้วเฉาเย่าก็สิมาแนะนำสินค้า ของครอบครัวฮั้วเฉาเย่าเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ เป็นหมูแดดเดียวกับมีหนังเนาะครับเนาะ หนังวัวหนังควายนะครับผม ทั้งหนังวัวหนังควายนี่ก็จำหน่ายทั้งสองนะครับผม เพียงฮั้วเฉาเย่าคือได้มาอั่นเฮ็ดแนวนี้เนาะว่า เอฟ ซี ก็อยากรู้เนาะครับเนาะ ฮั้วเฉา ฮั้วเฉาเย่าก็สิ
อ้าว
บอกแฟนคลับ
ข้างบนก็ถึกอีกที่นี่
อิหยังแม่
นี่นะครับเนาะ แฟมิลี่ของครอบครัว
ซื้อสามสามตัวหนึ่ง
วิธีอัด
มันออกตัวไหนเนี่ยแต่ต้น
อิหยังอะเขา
สุญญากาศ
แบบแพ็คแพ็คสุญญแพ็คแบบสุญญากาศเนาะครับเนาะ
สุญญากาศแพ็กเกจ เพื่อเก็บได้โดน เก็บสินค้าได้โดน
หมูแดดเดียวครับเนี่ย มีงาพร้อมนะครับเด้อ มักใส่งาพร้อมเนาะครับเนาะ งาดีจั่งใดแฟนเพจแฟนคลับเอฟ
ว้ายแม่นอีหลีแก้ว
ซี ก็สิรู้เนาะอยู่เนาะครับเนาะ
ว่า
ว่างาน่ะดีจั่งใด นี่แหละครับ หมูแดดเดียวแม่กัลยา
สนใจ
ชื่อเพจก็มีแต่ชื่อเพจตามนั้นเลย
มีชื่อเพจ
ชื่อเพจก็ตามนี้เลยเด้อครับเด้อ
หมูแดดเดียวแม่กัลยาเบอร์โทรก็ตามนั้นเลย
เบอร์โทรก็ตามนี้เลยครับผม
อิหยังลูก
ของหลานสาวผู้น้อยเนาะครับเนาะ นี่นะครับ มาเบิ่งหลานสาวครับ อยู่ในเปล
บอกเลขถูกเด้อ
นี่เพิ่นบอกเลขถูกครับ
เพิ่นกำข้าวสาร
<laughs> อีหล่าบอกเลขถูกบ่ ว่าอีแม่จ่ายศูนย์ให้อีหล่าบ่อีหล่าบ่นอนหลาย
เขาซื้อแปดเจ็ดหนึ่งนะ ถ้าออกแปดเจ็ด
ถูกเลขซ้ำบ่ล่ะ
ออกแปดเจ็ดหนึ่งเขาได้สามตัว
เออ อีหล่าสิให้ถูกเลขเนาะอีหล่า เออนั่นน่ะ
เออว่าซั่นเออว่าแล้ว
แล้วก็มีเอ่อ
นะรู้เรื่องบ่
เทิงหนังวัวหนังควายเด้อครับเด้อ
ฮัลฮัลโหล เจ็ดสามบนล่าง
หนังวัวหนังควายเนี่ยก็จั่งทักมาโทรมาเนาะครับเนาะ ซื้อหลายก็มีส่วนลดให้
อีหลากำ
ผู้ใด
ล่ะครับผม
ข้าวสาร
เลขก้านตองเด้อน่ะ
ห้างร้านค้าทั่วไปอยากช่วยเหลือฮั้วเฉาเย่าเพราะว่าฮั้วเฉาเย่ามาเฮ็ดงานตรงนี้ก็เพื่อว่าจะ
ฮะ เลขกำข้าวสาร ย่าเพิ่นนับได้เจ็ดสาม
ถือทั้งบนทั้งล่างถือทุกคน
ถูกเทิงบนเทิงล่าง
ถือทุกคน
ฮั้วเฉาเย่าสิ
ถูกทุกคนว่าซั้น
อีหลากำข้าวสาร
นำเงิน ที่ว่า
ถูกทุกคน
ในด้านการค้าตรงนี้นะครับเนาะ
พวกข้อยก็ถูกร้อยหนึ่งย่าเพิ่นก็ถูกหกสิบบาท
ได้ไปหาหมอล่ะครับผม ฮั้วเฉาเย่าครับ
อืม
เป็นมะเร็งเนาะครับเนาะ
ฮะ
ขั้นที่สี่ครับผม
เอ้า ก็บ่รู้เนาะว่ามันสิออก ก็ข้อยก็ซื้อแต่ห้าสิบบาท ซื้อหลายอันมันก็สิหลาย
นี่นะครับ แพ็คแล้วแล้วก็สิเป็นแบบนี้เนาะครับเนาะ ถึงหนังวัวหนังควายนี่สั่งมาเป็นโลได้เด้อครับเด้อ หรือว่าหมูแดดเดียวนี่ก็สั่งมาเป็นแพ็คก็ได้เนาะครับเนาะ ก็แพ็คละร้อยล่ะครับ แต่ว่าคันสั่งมาหลายก็มีลดให้ได้เนาะครับเนาะ
มีราคาพิเศษให้ หรือว่าผู้ใดรับไปขายต่อ
หรือว่าห้างร้านค้า หม้องใดอยากได้ไปขายต่อเนาะครับเนาะติดต่อมาเด้อครับเด้อ
มีราคา
จัดส่งให้ได้ครับผม ทั้งหนังทั้งหมูแดดเดียวนะครับจัดส่งให้ได้เนาะครับเนาะ
เคยคุยกับ
ต่อไปก็สิ
เมื่อนั้นพ่อเพิ่นไปหาหมอ
ต่อไปอนาคตข้างหน้านี่จ้อๆนี่เนาะครับเนาะฮั้วเฉ่าเย่าก็สิออกถ่ายทำ คลิปให้แฟนเพจแฟนคลับเบิ่งคือเก่านะครับผม เพราะช่วงนี้อาการก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับเนาะครับเนาะ ถ้าแฟนเพจแฟนคลับอยากช่วยเหลือฮั้วเฉ่าเย่าก็นี่แหละครับอุดหนุนสินค้าเนาะครับเนาะ ฮั้วเฉ่าเย่าก็สินำเงินตรงนี้แหละครับผม
นวดหน้าได้อีแม่
ไปดูแลรักษาตัวเจ้าของให้เซาเนาะครับเนาะ
อุ้มคืนจะหยอกกันดีดี
หมอเพิ่นให้กำลังใจดีอยู่ครับผม เอฟ ซี ของฮั้วเฉ่าเย่าก็สิคือสิคือกันกับคุณหมออยู่เนาะครับเนาะ
พอบรันม้วนอย่างเดียว
อยากให้ฮั้วเฉ่าเย่าหายไวๆก็อุดหนุนหลายๆนะครับเด้อ ยาแต่ละชนิดนี่ก็แพงเนาะครับเนาะ มันรักษามะเร็ง นี่นะครับหนังงัวทั้งหนังงัวหนังควายนะครับเนาะสั่งมาได้ครับผม เป็นโลส่งให้ในราคาพิเศษเลยนะครับเด้อ ห้างร้านค้าอยากได้ ไปไว้ขายเนาะครับเนาะ ก็สั่งมาได้ครับผม ส่งให้ได้เนาะครับเนาะทุกมื้อนี้ก็ส่งการจัดส่งก็บ่ยากแล้วครับผม จัดส่งไปตามเคอรี่ก็ได้เนาะครับเนาะ มีหลายเด้อครับเด้อ ก็สั่งเข้ามาเรื่อยๆเนาะครับเนาะสินค้าก็ได้ กรรมวิธีการหมักการหยังในฮั้วเฉ่าเย่า ดำเนินการเองเด้อเด้อครับเด้อ นี่แหละครับหนังที่ฮั้วเฉ่าเย่าเตรียม มื้ออื่นก็สิทำการสอยนะครับเนาะ เฮ็ดเป็นหลอดเป็นหลอดนะครับมื้ออื่น อยากได้หลอดก็ทักมาโทรมาครับผม ห้างร้านค้าอยากได้ไปขาย ก็โทรมานะครับเด้อส่งให้ได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับผมขอบคุณหลายๆครับ แฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน คลิปนี้ก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับผมขอบคุณหลายๆครับแฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ที่ติดตามคลิปฮั้วเฉ่าเย่าอยู่นะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ